สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ ทุกคน อยู่ที่อำเภออู่ทองค่ะ ที่นี่คือ พุทธมณฑล ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรามาเที่ยวสุพรรณบุรีค่ะ ทุกคน แต่ตอนนี้เรามาถึงประมาณสัก8 โมงค่ะ กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะ ไปชม ที่สกายวอล์กอู่ทองอ่ะทุกคนที่ดังๆในโซเชียลนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิด เดี๋ยวเราก็จะพามาชมรอบๆบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะ ตอนนี้เราสั่งผัดไทยโบราณค่ะ ผัดไทยโบราณแล้วก็ คุณลุงก็สั่งข้าวมันไก่ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ ทุกคนนะ กินข้าวอิ่มแล้วค่ะทุกคน ไป เราไปเดินชมเดินเที่ยวกันนะคะทุกคนนะ
พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผา ที่มีชื่อว่าผามังกรบิน ซึ่งเกิดจากการดำริของพระเทพสุวรรณโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน พระพุทธรูปมีความสูง 35 เมตร ฐานกว้าง 25 เมตรค่ะทุกท่าน สถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีพระพุทธรูปที่ตั้งตระหง่านสะดุดตาแล้ว เมื่อเดินอ้อมมาด้านหลังขององค์พระพุทธรูปก็จะพบกับอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่มีความกว้างประมาณ 20 เมตร ลึก 50 เมตร ภายในอุโมงค์มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวัน ค่ะทุกท่าน
หยิบเผื่อเขาเลยก็ได้คุณ โอเค
หากได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่นี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดค่ะทุกท่าน สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ของการ เที่ยว 1 วันสุพรรณบุรีของช่องลุงป้าแฟมิลี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสกายวอล์กนะคะเพื่อนๆ เป็นสกายวอล์กที่ไม่มีเสาค้ำนะคะ ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ขึ้นไปชมนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาด้านหน้า เพื่อที่จะมาอุดหนุนสินค้าของชุมชนค่ะ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตาม EP ต่อไปนะคะ ว่าลุงป้าจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
โลเท่าไหร่คะ โลละ60 โอ้ไม่แพงไม่แพง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ EP ที่ 2 ค่ะสำหรับ คลิปและสำหรับทริป
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพิ่งทานข้าว
1 วันสุพรรณบุรีของลุงป้าแฟมิลี่ค่ะ
ทำเองเหรอคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เป็นของชุมชนนะคะ ทุกคนของฝากจากสุพรรณบุรีนะคะ มีหมูแผ่นนะคะ หมูแคบหมูก็มีนะคะ แคบหมูแบบทรงเครื่องก็มีเนาะแบบธรรมดาก็มี หมูสวรรค์หมูฝอยนะคะ ทุกคน แคบหมูคุณแม่นะคะ หมูกระจก แม่ค้าเพิ่งมานะคะ ขนมสาลี่ของอร่อยเมืองสุพรรณนะคะ ทุกคน นานแล้วนะที่เราไม่ได้ทานขนมสาลี่นะคะ ดูนะคะ ทุกคน ถ้ามาสุพรรณก็อย่าลืมแวะอุดหนุนขนมสาลี่นะคะ ทุกคน ขออนุญาตนะคะ สีสวยมากเลยทุกคนค่ะ ลุงพงนะคะ ขนมสาลี่ลุงพงสุพรรณบุรีนะคะ